เอ้าอยู่ไส
อยากไปสวรรค์ไป
จากจังว่าเมื่อย
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
โอ้ยไก่เอ้ยมันบ่ได้มีแนวแท้ขึ้นมันก็เมื่อยลุดมันก็เมื่อยมึงรู้จักบ่เบาหวานนี่
เป็นโรคเบาหวานพาเบาเก่า มาหาอ้ายเพิ่นทุกคนพอดี อ้ายคนละแม่นะ สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่บ้านนานะ มื้อนี้ก็ พอดีสิ้นเดือนเลยทุกคนนะสิ้นเดือนของ คนที่เฮ็ด YouTube แหละ <laughs> มื้อนี้ก็ เดี๋ยวเมื่อบาทมาจ่ายค่า มาจ่ายรายเดือนมาจ่ายรายเดือนให้แม่มื้อนี้ก็แล้วก็มีของบาดอนพร้อมบาดอนฝากเมื่อมื้อนี้ และเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิเดินทางเมื่อเมืองชลพุ่นแหละทุกคนนะแต่ว่า ก็ไกลพอสมควรได้ เพราะว่าช่วงนี้เราบ่ได้ไปทางลัดนะเราไปทางแบบทางดีเด้แต่ว่ามันโค้ง แต่ทางลัดนี่ก็ขี้ฝุ่นหลายเลยบ่ไปนะ แบบทางมันบ่ค่อยดีเลยทุกคนมันเป็นทางแดงนะ อ่ะเดี๋ยวจั่งใดก็เดินทางไปนำกันทุกคน มื้อนี้มีเบากาวไปนำได้ สบายดีเด้อ
สบายดี
มื้อนี้เดี๋ยวเดินทางไปนำกันทุกคน อยู่บ้านได้มื้อนี้ เงียบๆนะช่วงนี้ไผก็ไปหากลมันปั่นมันหมดทุกคนเดี๋ยวนี้ มานี่ก็แวะหาทีมงานเฮาก่อนนะได้
สวัสดีพี่น้อง อยู่เฮือนนี่แหละ
บ่ได้มีโปรแกรมไปทางใดบ่
ยัง แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิพาครอบครัวพุ่นละลงห้วยไปหาชาปูชาปลาพุ่นละ
เดี๋ยวกลับมาแต่บ้าน แล้วจังพากันไปหาเลาะได้บัดนะ
แม่นๆ ไปทางใดก็ไป
คือวังได้นี่กลมันน้อยหนึ่งพัดหัวมันก็น้อยน้อยเลยว่าโอ้พ่อปีนี้บ่กลละ
ปลาละ
พลาดแล้วปีหน้าปีหน้ายังกล
เอา ไปทางนั้นมื้อนี้
มื้อนี้สิเดินทางกลับบ้าน ไปจ่าย
เมื่อบ้าน
อันเงินเดือนให้แม่กัน
มือเงินเดือนเนาะ
เงินเดือนเพิ่นออก <laughs> ไปจ่ายค่าสวยมื้อนี้พาลูกชายไปนำมื้อนี้
พอดีแล้ววันจันทร์จังว่ากันไหมเอา
พอดีกลับมา แล้วก็จังว่ากัน
วันจันทร์
โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวบัดนี้ก็สิได้เดินทางไปแล้วทุกคนเดินทางก็ไกลพอสมควรอยู่แล้ว
ปิ้งไก่บ่ซิแห้งบ่ว้าว ปิ้งไก่ปิ้งหมูเด้อ ไม่ละ10ไอ้ ไข่ก็10,000
30บ่
แม่นแหละ
มานี่ก็จอดรถกลางทางนี่ทุกคน จอดรถแคมทางนี่กินข้าวกันนะ หิวข้าวละ ข้าวผัดได้ อันนี้ เป็นกะเพราหมู ฮะ กุ้งปะ ได้หมูกับมี แซ่บคักเลยนะตัวนี้
เออเหมือน
มาได้ทุกคนกินข้าวนำกัน หิวข้าวละ แซ่บบ่ครับ ข้าวผัดนี่ก็แซ่บอยู่แล้วนะ ถ้าเดินทางไป ภาคเบื้องนี้สิใกล้เนี่ย มันโค้งนะ ประมาณ100พุ่นแหละทุกคน ประมาณ100ลักครับ เพื่อฮอดนั้นบ้านเฮา แต่ถ้าเฮาไปทางนั้น35 35ลัก แต่เส้นทางทางนี้มันสิดีกว่า แล้วก็สบาย อ๋อแต่งตัวหล่อได้บัดนี้ได้ <laughs> ใส่ชุดใหม่เลยได้พอเถอะโอ้
ตะวันนี้อยู่ทางพุทธ ทางลิงทางนี้นะ การเบะอยู่ทางนี้
นะ พอดีในระหว่างทางมาทางกลับบ้านทุกคนนะก็พอดีเฮาผ่านมานั่นนี่ก็เลย พาหมอเก่ามาหา พาเบาเก่า มาหาอ้ายเพิ่นทุกคนพอดี อ้ายคนละแม่นะ อ้ายคนละแม่กับเบาเก่านี่ก็เลย เฮาผ่านมาก็เลยแวะมาหา <laughs>
ถ่ายไหมถ่ายอันไหน
อันได้อายหมอเก่ากันนี่ <laughs> นั่งอยู่ เฮ็ดเรือเมามาโอ้ ขานอันนี้ดอกพ่อใหญ่อันนี้ ไป อ่ะมื้อนี้ก็พามาเที่ยวโรงลิงอีกจักเทื่อหนึงทุกคนในระหว่างกลับบ้านนะ แล้วมาจักเทื่อละ
สอง
เออ แตกกินหึนเลย
ทุยาแน่ทุยาแน่
ทำไมอยากกันตัวลิง
เอาไปแล้ว
โอ้ย คุณตีมันกัน มีเก่งอะไรเนี่ย
อ้าวเจ้าโป่งเนาะ ไปแล้วหอม ไปแล้ว
เออบูฮาวาย สายเขียวสามมันเน็ตมันค้างมันบ่ได้ยิน สายเขียวสามเผือกหนึ่งบูฮาวายหนึ่งบอก
บอมเบิ้งปีกไม้แม่บอม โอ้มันโดดนะ
เอาโทรหาบูเบิร์นบ่ได้บ่ แล้วก็เผือกหนึ่ง ฮาวายหนึ่ง
เอาโทรศัพท์เด้อย่าเอาเด้
สบายดีสบายดี ล้นแล้วบ่ได้พ้อกันในช่องคนกันเ
น่ะ ไปหา ใจ
โทรไปบักไก่ว่า โทรหาบักคิวมันก็บ่มา โทรหาชาวไซแล้วให้บอก เจ้าตรงมาซักยา
ไหนเมื่อยบ่
มันกิน
ไข้แน่ละบ่
อันที่ไข้บ่ก็ยังเมื่อยอยู่หั่นแหละ จังละกินนั่นซิโลเข้าไปอย่าคือว่าอันนั้นหน่อยหนึ่ง
นี่ก็มาฮอดเฮือนเลย แคมกัด
เราก็เมื่อยแน่นอน แล่นมาแต่ชวนพู้
กินแล้วข้าวนะ
เด็กก็พาเฮ็ด ก็ยังแล้วมันบ่ได้อยากจังว่ามันเมื่อย
มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร
โอ้ยไก่เอ้ยมันบ่ได้มีแนวแท้ขึ้นมันก็เมื่อยหลุดมันก็เมื่อยมึงรู้จักบ่เบาหวานนี่
เป็นโรคเบาหวาน
ซั่นผมเอาพอวันซี่เราก็บ่ตายแล้ว
ไผสิอยู่นำหมอคิวเด้ไปซั่น
มันไปหาหลิ้นเกมมัน
หลานชายก็แพ้เล่นเกม อยู่ผู้เดียวในเฮือนนี่
แม่
เอาบ่ซะผู้มาอยู่นำนี่
หลายบักหลานนี่
เด้อนี่
อ่ะกูจะให้สิดู ผู้ที่เขาขู่กับบักคิวไปหาหลิ้นแต่เกม
<laughs> ไปเล่นเกมแต่ละมื้อ
โทรหามันก็บีบมอดซ้ำ
อัน มื้อนี้ หลายคนอยู่ฝากยามีแห้งมาให้กะ
ไผแด่
ไอ้ดอน
มีแห้งก็บ่มีแห้งดอกมันเมื่อย
บ่เป็ด ฮะ เอ้าอยู่ไส
อยากไปสวรรค์ไป ไปหาเอาป้ามาแต่ไทยว่าเป็น อันนั้นป้าไปหาหมอมื้อน่ะเด้ แม่ขับรถนะ
นี่ให้หาเด้อให้หาเด้อ
อยากไปหาบ่
หาได้เลขหางามเลขหา
เออได้หางามแล้วงามกะหา
โอเคโอเค อ่านได้หาเลย
เขาน่ะยังเฮิงอยู่ดอก
เมื่อยเพิ่นว่า
เมื่อยบ่เป็นอิหยังเมื่อยนะ
จักเลี้ยวมาแต่ชวนพุ่นมันแดด
มาแต่สวนแต่เมื่อย
กูเมื่อแม่ก็บ่ได้เมื่อย เบิ่งกล้องพื้นก็ทายมันเบิ่งบ่แพงแอวนี่เด้นะ
เพิ่นไปหาพื้นเด้รู้แต่ได้
เห็ดชวน
<laughs>
มันบ่มีของกินแน่ลูกเอ้ย มันขึ้นมันหลุดบ่มีของกินแด่มื้อนี้
บาดดอก
กับเฮ็ดชวนไปตากแดด
ไก่นะเป็นได้ไก่นะคาเราเป็นได้ กล้ากินแล้วนะ
ก็มันบ่อยาก
เออ
หลักใดนี่กินเลียนมื้อชามโตละบ่อยาก
เว้าเรื่องอาหารบ่เรื่องอาหารเนาะ
จักแล้วมันผัดบ่อยากกินเลียนมื้อชามโต
อืม
มื้อละโต
เออ
แล้วก็เป็นอันว่าบ่อยากบัดนี้
เออ อ่าโอเคจ้ะเลข5เนาะเลข5เนาะ
เออเออ
โอเคโอเค อ่า บ่ดอนก็บ่ได้มานะมื้อนี้แต่ว่าเฮามาก็เลย เดี๋ยวเอาให้ก่อน บ่ได้บ่ดอนโอนให้ทีหลังนะ บ่เราคิดฮอดลูกชายแล้ว
เงินแต่ละเดือนนะเจ้าบ่ให้แม่ก็ยาเห็นบ่
เออ
เจ้าใส่หนี้ให้แม่เด้
เออ
อิหยังอิหยัง
ดิน เงินแต่ละเดือนน่ะเจ้าบ่ให้ก็ยาดินดอนตอนหญ้าเขาผู้ใดถูกผู้ใดยากแม่ก็อยากให้เขาปลูกผักกิน แม่น่ะไปปลูกอีหยังบักหลายๆอยู่ในสวนน่ะมึงมามึงจังไปหาเก็บกินลูกมะเขือมะพริกเป็นพวมเป็นงามๆ
อืม เอาบ่มะเขือเดี๋ยวจะเอามาให้จักหน่วยหนึ่ง
หืม
<laughs>
เอาไว้กินเหรอ
เออ
เออ อ่ะ
ให้ใช้บักหลานนะชู
เนี่ย
ฮะ เว้าบักหลานนั่น
อ้าว
อ้าวกุ้ยเพียงว่าหน้าเฮากระโจกนี่ บ่ได้เห็นแต่เฮิงมันย่างเลยลูก
เพิ่นล่มลานเพิ่นล่ะ
เออ ตายจนแหลน
นะแต่ละคนก็บ่ได้มานะ จำบ่ได้มานะ
อ่า
พุ่นแหละปีใหม่พุ่นแหละจังพากันมาครบคนแต่ละคนก็
ปีใหม่แหละให้เฮ็ดอีหยังนำพอเฮ็ดบุญก็เฮ็ดผูกแขนแด่แม่ว่าสู้ก็บ่ได้บ่หมู่ละโตละได้หมดคู่คนก็ได้
อื ม เดี๋ยวปีใหม่จังนัดกันมาครบคน
อืม ไก่น่ะมีแล้วไก่นั้น
เออ
บ่ได้อันนั้นดอกผูกให้ชูน่ะมีแล้วแม่บ่ได้ขายไก่บักหลายๆ
อ่ะ ตอนนี้ก็ มาฮอดเฮือนก็เดี๋ยวช่วงค่ำๆสักหน่อยนะทุกคนบางทีอาจจะได้เดินทางกลับ
อ่า ในใช้บักหลานน่ะอันนั้นให้เบิ่งนะกว่า
เพราะว่า มื้ออื่นเราก็มีเวียก
ย่างหันแล้วบ่
นั่นแหละมื้อนี้ก็ถือว่า
ยังใส่แพมเพิร์ส
มาจ่ายเงินให้เพิ่นนั่นแหละแล้วก็
ตายจนแหลนเอาโอ้ย
อันแต่ละคนก็ฝากมาบ่ได้มาแต่ว่าฝากเงินมานะ
จะแม่นมึงยังน้อยลูกเอ้ยบักหลาเพียวเป็นแล้วนะบ่ท้องก็ชวดออกจนว่า
บ่ดอนก็ฝากมาแล้วก็น้องชายก็ฝากมา
ในใช้ร้าน
เออ
แม่ผู้ใจจ่อยนะมันไปใช้แล้ว
นะ